สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง SKY CAsTle ของเราก็จะมีมายากลมานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ มายากลในวันนี้นะคะ เป็นมายากลในการผ่อนคลายร่างกายที่ทุกคนสามารถนำไปทำเพื่อให้ร่างกายผ่อนคลาย จิตใจสงบมากขึ้น โดยมายากลที่เราได้เอามานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้นะคะ เป็นมายากลที่มาจากหนังสือที่มีชื่อว่า Into the Magic Shop หรือในชื่อภาษาไทยชื่อว่าเราทุกคนล้วนมีร้านเวทมนต์อยู่ในใจค่ะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เป็นหนังสือที่วง BTS ใช้เป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงที่มีชื่อว่า Magic Shop ค่ะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยแปลไปแล้วประมาณ 27 ภาษานะคะ เอาล่ะค่ะ หลายคนคงสงสัยแล้วว่ามายากลในการผ่อนคลายร่างกายมันหน้าตาเป็นอย่างไร จะสามารถทำให้ร่างกายผ่อนคลายได้จริงหรือเปล่า มาฟังกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่ามายากลในการผ่อนคลายร่างกายนี้นะคะ เป็นมายากลที่รูทใช้สอนจิมเพื่อให้จิมรู้สึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อร่างกาย เนื่องจากว่าจิมค่อนข้างมีปัญหาในด้านความสัมพันธ์ภายในครอบครัวค่ะ ซึ่งมันทำให้จิมอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างเครียดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันมีผลทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดอารมณ์โกรธ ซึมเศร้า เกิดความวิตกอยู่ตลอดเวลา รวมทั้งเกิดอาการเจ็บแน่นหน้าอก ปวดศีรษะ และก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยทำงานลดลงอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่ารูทเป็นใครแล้วเรื่องราวความเป็นมาของจิมเป็นอย่างไรเนี่ย คุณผู้ฟังสามารถตามไปอ่านในหนังสือได้นะคะ หรือใครที่สนใจอยากฟังพอดแคสต์เนี่ยก็สามารถไปตามฟังตามช่วงต่างๆได้เลยนะคะ ที่เขารีวิวเอาไว้คุณผู้ฟังก็จะเข้าใจเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้มากขึ้นค่ะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เป็นหนังสือที่ฮีลใจสำหรับคนที่ต้องการกำลังใจ หรือพลังใจในการใช้ชีวิตได้เช่นกันค่ะ มายากลที่รูทใช้สอนจิมนะคะ รูทเริ่มต้นด้วยการสอนให้จิมเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายร่างกายค่ะ โดย chapter แรกนะคะ จะเป็น chapter ที่นำเสนอในเรื่องของการผ่อนคลายร่างกายค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 16 ข้อด้วยกัน และถ้าหากคุณผู้ฟังฟังจบแล้วเนี่ยก็สามารถนำเอาไปปฏิบัติตามได้เลยนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียดและความกดดันกับปัญหาที่เจอในแต่ละวันลงได้ค่ะ ในหนังสือจะมีทั้งหมด 16 ข้อนะคะสำหรับ chapter แรกในเรื่องของการผ่อนคลายร่างกาย แล้วก็จะพยายามบอกทุกข้อเป็นแบบบรรยายให้คุณผู้ฟังได้นึกภาพตาม และก็จะได้นำไปปฏิบัติกันได้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับข้อแรกค่ะ ให้หาเวลาแล้วก็สถานที่ที่ใช้สำหรับฝึกที่จะไม่โดนรบกวนจากภายนอกค่ะ แล้วก็อย่าเพิ่งเริ่มนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยกำลังรู้สึกเครียด หรือมีเรื่องอื่นที่กำลังดึงดูดความสนใจของเราอยู่ หรือเรากำลังดื่มแอลกอฮอล์หรือใช้สารเสพติดอื่นๆอยู่เนี่ย เราก็อย่าเพิ่งเริ่มนะคะ จากนั้นก่อนที่เราจะเริ่มต้นเนี่ยให้นั่งประมาณ 2-3 นาที แล้วก็ผ่อนคลายค่ะ ให้คิดว่าอยากจะทำอะไรในการฝึกครั้งนี้ ระบุความตั้งใจของเราให้ชัดเจน แล้วก็หลับตาลง โดยเริ่มหายใจลึกๆ 3 รอบนะคะ หายใจเข้าทางจมูก และหายใจออกทางปากช้าๆ ทำซ้ำอีกจนกว่าจะชินกับการหายใจแบบนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้การหายใจของคุณเนี่ยดึงดูดความสนใจของคุณมากเกินไปนะคะ ต่อมาค่ะ เมื่อคุณรู้สึกสบายกับการหายใจวิธีนี้แล้วเนี่ย ให้คุณคิดว่าคุณนั่งยังไงอยู่และจินตนาการว่าคุณกำลังดูตัวเองอยู่ค่ะ
จากนั้นให้เพ่งความสนใจไปที่นิ้วเท้าแล้วผ่อนคลาย
แล้วก็เพ่งความสนใจไปที่เท้า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ จินตนาการว่ามันละลายหายไป ขณะหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆ เพ่งความสนใจไปที่นิ้วเท้าและเท้าเท่านั้นนะคะ ช่วงแรกอาจจะรู้สึกถูกดึงดูดความสนใจหรือคิดไปเรื่องอื่น เมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้ให้เริ่มต้นใหม่ค่ะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่นิ้วเท้าและก็เท้านะคะ เมื่อผ่อนคลายนิ้วเท้าและเท้าได้แล้ว ขยายการฝึกขึ้นมาเรื่อยๆ เริ่มต้นผ่อนคลายที่ขาและก็ต้นขาค่ะ จากนั้นผ่อนคลายกล้ามเนื้อท้องและหน้าอก ต่อมาคิดถึงกระดูกสันหลัง แล้วผ่อนคลายกล้ามเนื้อตลอดสันหลังมาจนถึงไหล่และคอ สุดท้ายผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่หน้าและก็หนังศีรษะค่ะ เมื่อขยายการผ่อนคลายกล้ามเนื้อจนทั่วร่างกายแล้ว สังเกตถึงความสงบรอบตัว สังเกตว่าคุณรู้สึกดี ที่จุดนี้นะคะ คุณมักจะง่วงหรือหลับไป แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อาจต้องฝึกหลายครั้งจนกว่าจะผ่านจุดนี้ได้โดยประคองความรู้สึกผ่อนคลายโดยไม่ให้หลับ ขอให้ทุกคนเนี่ยอดทนแล้วก็ใจเย็นกับตัวเองค่ะ ต่อมานะคะ ตั้งความรู้สึกที่หัวใจ และคิดถึงกล้ามเนื้อหัวใจที่ผ่อนคลาย ขณะที่หายใจเข้าออกช้าๆค่ะ คุณจะพบว่าหัวใจตัวเองเต้นช้าลง เมื่อร่างกายผ่อนคลายและหายใจช้าลงค่ะ จากนั้นให้จินตนาการถึงร่างกายที่ผ่อนคลายเต็มที่แล้ว และสัมผัสประสบการณ์ของการที่แค่อยู่ตรงนั้นนะคะ หายใจเข้าออกช้าๆ สัมผัสถึงความรู้สึกอบอุ่น หลายคนอาจรู้สึกตัวลอยและเกิดความรู้สึกสงบแทนที่ ขอให้หายใจเข้าออกช้าๆ แบบนี้ต่อไปค่ะ ตั้งใจจดจำความรู้สึกสงบผ่อนคลายและอบอุ่นนี้ไว้ แล้วก็ทีนี้มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ลืมตาขึ้นช้าๆ นั่งต่ออีก 2-3 นาทีโดยไม่ต้องหลับตา ไม่ต้องคิดหรือสนใจในสิ่งอื่นค่ะ ซึ่งการหายใจและการผ่อนคลายนะคะ เป็นขั้นตอนแรกของการกล่อมจิตให้นิ่งค่ะ สำหรับใครที่ได้ฟังไปแล้วนะคะ สามารถนำไปปรับใช้หรือนำไปปฏิบัติกันได้นะคะ เพื่อให้เราไม่รู้สึกกดดันหรือหากเรารู้สึกเครียดก็นำไปปฏิบัติเพื่อให้ร่างกายของเราผ่อนคลายลงได้ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ chapter 1ค่ะ เป็นเรื่องของการผ่อนคลายร่างกายค่ะ นอกจากนี้นะคะ มายากลของรูทก็จะมีทั้งหมด 4 chapter ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น chapter แรกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำ chapter ที่ 2 3 และ 4 ตามลำดับค่ะ ทั้งนี้เราขอฝากคุณผู้ฟังติดตาม chapter อื่นๆที่ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกัน EP หน้าค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเราทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ